สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมารินีพิพัฒน์จารุกุลค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องเอ่อบทที่ สี่ พฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ ก็จะหมายถึงกระบวนการการตัดสินใจ ซึ่งจะเป็นการปฏิบัติของแต่ละกลุ่มบุคคลที่จะซื้อใช้บริการและ ซื้อสินค้าใช้บริการต่างๆค่ะ แล้วก็มาดูที่ mind map กันเลยค่ะ ก็คือ กระบวนการการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภคนะคะ ก็จะคือหนึ่ง การแสวงหาทางเลือกค่ะ แล้วก็สองคือการประเมิน ทางเลือกนะคะ แล้วก็สามก็คือ การตัดสินใจซื้อ แล้วก็มาดูปัจจัยเบื้องต้นที่ทำให้เกิดพฤติกรรมนะคะ ปัจจัยภายในก็คือการจูงใจ การรับรู้ การเรียนรู้ บุคลิก แล้วก็ทัศนคติ แล้วแล้วก็ปัจจัยภายนอกก็มีกลุ่ม อ้างอิง แล้วก็ ชั้นทางสังคม ครอบครัว วัฒนธรรม ค่ะ แล้วก็มาดู ประโยชน์ที่ได้รับจากการศึกษา พฤติกรรมผู้บริโภคก็คือหนึ่งประโยชน์ทางด้านต่อการจัดการค่ะ ต่อการจัดการ การบริหาร แล้วก็ต่อไปนะคะก็คือจะสามารถชี้ แนวทางไปสู่ โอกาส ทางการตลาด ใหม่ๆได้ แล้วก็ ประโยชน์ต่อการเลือกส่วนแบ่งทางการตลาด แล้วก็ประโยชน์ต่อการเพิ่มประสิทธิภาพ ในด้านกลยุทธ์ แล้วก็ห้า ประโยชน์ในด้านการปรับปรุงกิจการค่ะ กิจปรับปรุง กิจการร้านค้าปลีก ค่ะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ